นี่สิ่งที่ประกอบเป็นตัวเราไม่ได้มีแต่ร่างกาย ยังมีจิตใจด้วย เราก็ต้องหัดรู้จักจิตใจของเราเหมือนกัน ตลอดชีวิตเราเนี่ยเราดิ้นรนหาความสุขดิ้นรนหนีความทุกข์ ตั้งแต่ไหนแต่ไร ใจนั้นมันจะมีความอยากเกิดขึ้นตลอดเวลา เดี๋ยวก็อยากดูรูปอยากได้ยินเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสทางกายที่ดี หรืออยากจะพ้นจากสัมผัสทางกายที่ไม่ดีอะไรเนี่ยจะมีความอยาก อยากเห็นรูปที่ดี อยากจะไม่เห็นรูปที่ไม่ดี อยากได้ยินเสียงที่ชอบใจอยากไม่ได้ยินเสียงที่ไม่ชอบใจ มีความอยากเกิดขึ้น อยากได้กลิ่นที่พอใจอยากจะพ้นจากกลิ่นที่ไม่พอใจ อยากได้รสที่พอใจอยากจะพ้นจากรสที่ไม่พอใจ อยากได้สัมผัสร่างกายที่พอใจ อยากจะพ้น สัมผัสที่ไม่พอใจ อยากได้อารมณ์ทางใจที่มีความสุข อยากจะหนีอารมณ์ทางใจที่มีความทุกข์แน่ใจที่มีความอยากเกิดขึ้นตลอดเวลา เดี๋ยวอยากดูเดี๋ยวอยากฟังอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสอยากคิดนึกเรื่องราวสนุกสนานเพลิดเพลิน เวลามีความอยากเกิดขึ้นใจก็จะมีความดิ้นรนตามมาเสมอนะ งั้นถ้าเราหัดภาวนาเนี่ยถ้าใจเราอยากขึ้นมาเรารู้ทันใจเราอยากขึ้นมาเรารู้ทัน ทุกคนรู้ได้มันเหมือนร่างกายอย่างเงี้ยหายใจออกเราจะรู้เราก็รู้ได้หายใจเข้าเราก็รู้ได้แต่เราไม่สนใจ จิตใจนี่ก็เหมือนกัน จิตใจมีความอยากขึ้นมาเราอยากรู้เราก็รู้ได้ จิตใจไม่มีความอยากเราก็รู้ได้นะจิตใจจะโลภจะโกรธจะหลงจิตใจจะสุขจะทุกข์เราสนใจเราก็รู้ได้ ส่วนใหญ่ไม่สนใจเราสนใจของข้างนอก เราสนใจรูปที่มองเห็นสนใจเสียงที่ได้ยินสนใจกลิ่นสนใจรส นะสนใจสิ่งที่มาสัมผัสร่างกายสนใจเรื่องราวที่เราคิด เราไม่สนใจตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเอง อย่างเวลาเราขับรถอยู่คนมาปาดหน้าเรา เราเห็นอะไรเราเห็นคนปาดหน้าแต่ใจโกรธ เราไม่สนใจที่จะรู้ว่าใจกำลังโกรธ เราสนใจแต่ว่าไอ้คนนี้แหละปาดเรามันหนีไปโน่นละเดี๋ยวจะต้องไปปาดคืน ถ้าไปปาดคืนไม่ทันขอกดแตรด่า เคยไหมเคยกดแตรด่าไหม บางคนด่าจริงๆนะ รถตัวเองก็ติดแอร์ คันหน้าปาดเราโอ๊ยโกรธด่าใหญ่เลย นะใครได้ยิน ตัวเองก็ได้ยินนะคนที่นั่งข้างๆก็ได้ยินไอ้คนนั้นไม่ได้ยินหรอก นี่เราสนใจคนอื่นเราไม่สนใจจิตใจของตัวเอง งั้นจิตใจเรากำลังโกรธเราไม่สนใจเราสนใจคนที่ทำให้เราโกรธ เวลาเรามีความรักหรือเราอยากได้อะไรสักอย่างเดินศูนย์การค้า เห็นมือถือออกมาใหม่ๆอยากได้ เราไม่สนใจว่าใจกำลังอยาก เราสนใจแต่ว่าไอ้มือถือตัวนี้ออกใหม่นะราคาเท่าไหร่ทำอะไรได้บ้างอะไรเนี่ยนะถ้าซื้อไปแล้วจะเท่อะไรอย่างเงี้ยนะเราสนใจอย่างนี้สนใจมือถือ มีสินค้าอะไรเราก็อยากได้เราก็สนใจแต่สินค้านั้นเราไม่สนใจว่าใจกำลังอยากได้ ถ้าเราหันมาย้อนมาใส่ใจจิตใจของเราเราก็สามารถเห็นได้ว่าตอนนี้กำลังโลภอยู่ นะ หรือตอนนี้กำลังโกรธอยู่เนี่ยถ้าสนใจเราก็รู้ได้ นี่เวลา เราโกรธเราไม่สนใจเรามัวแต่ไปสนใจสิ่งที่ทำให้เราโกรธ นะบางคนโกรธหมานะ คนนั้นก็คือหลวงพ่อเคยโกรธหมาตอนเป็นโยมเนี่ยบ้านมันอยู่กรุงเทพนะบ้านมันอยู่ใกล้ๆกันนะ กลางคืนนะมีหมาข้างบ้านนะ กลางวันนะมันจะนอนเงียบเลยนะกลางคืนมันจะลุกขึ้นมาเห่า นะแม้เรานี่แค้นมากเลยเพราะกลางวันเราทำงานกลางคืนเราจะนอน เกลียดมันมากเลย วันๆเนี่ยนะคอยจะคอยดูหมาตัวเนี้ย นะหมามันอยู่ที่ไหนนะเกลียดมันนะเนี่ยเราเกลียดอะไรมากนะเราก็จะสนใจสิ่งนั้น แล้วเวลาที่เรารักอะไรมากเราก็จะสนใจสิ่งนั้น เป็นไหม เวลาเรารักใครเราก็สนใจถ้าสมัยโบราณมีสำนวนนะ ไม่เห็นหน้าเจ้านะไปเห็นหลังคาบ้านก็ยังดีนะมีสำนวนอย่างนี้เดี๋ยวนี้คงไม่มีหลังคาบ้านบางคนอยู่แฟลต อยู่คอนโดนะ เนี่ยเราสนใจ คนอื่นสนใจสิ่งอื่น สนใจสิ่งที่เราไปรู้ไปเห็นไปสัมผัส เราไม่สนใจความรู้สึกของตัวเอง ต่อไปนี้แคร์ความรู้สึกของตัวเอง นะตาเรามองเห็นความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นที่ใจรู้ทัน หูได้ยินเสียงมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจของเรารู้ทัน เช่นได้ยินเสียงอันนี้เพราะเป็นเพลงที่เพราะมากเลยฟังแล้วอินฟังแล้วชอบรู้ว่าชอบ นะไม่ต้องมารยาถึงขนาดฟังแล้วต้องอุเบกขาตลอดนะ หรือเราเห็นคนคนหนึ่งมาเดินมาเนี่ยศัตรูเราเห็นแล้วเกลียดไม่ต้องแกล้งทำเป็นคนดีโอ้เธอเป็นยังไงนะพูดกับเขาอย่างดีเลยทั้งที่ใจเนี่ยเกลียดอยากแช่งให้มันตกกระไดตายไปเลยนะ นี่ให้รู้ทันใจของตัวเองไม่ต้องมารยาทำเป็นคนดี อันนี้หมายถึงทางจิตใจนะแต่ทางกายทางวาจาต้องมีมารยาทนะไม่ใช่นักปฏิบัติมารยาทสามนะตามใจกิเลสโกรธจิตมันโกรธขึ้นมามีกิเลสขึ้นมาก็แสดงออกไม่ใช่ เราควบคุมกายควบคุมวาจาของเราด้วยศีล หมายถึงว่าถึงใจจะมีกิเลสแต่ไม่ให้กายวาจาของเราไปรุกรานใครนะต้องถือหลักอันนี้ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นศีลจำเป็นนะ ในขั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเพราะงั้นเราจะไม่เก็บกด จิตใจจะโกรธก็ได้แต่รู้ว่าโกรธนะแต่ว่าถ้ามันโกรธแรงมันจะล้นออกไปทางกายทางวาจาจะไปว่าเขาจะไปตีเขาอันนี้ผิดศีลไม่ทำนะงั้นศีลเนี่ยใช้ตรงนี้เองใช้มาควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจาไม่ให้ทำผิดเพราะว่ากิเลสมันสั่ง ส่วนทางใจนะโกรธได้ โลภก็ได้หลงก็ได้ฟุ้งซ่านก็ได้หดหู่ก็ได้ง่ายไหม ถ้าหลวงพ่อสอนกรรมฐานบอกทุกคนต้องสงบอันนี้ยาก ยากนะที่จะสงบ แต่บอกว่าฟุ้งซ่านก็ได้ฟังแล้วสบายใจไหม ไม่ใช่หลวงพ่อพูดเองพระพุทธเจ้าสอนอยู่นะ ในขั้นของการเจริญปัญญาเนี่ยท่านสอนเนี่ยดูกราภิกษุทั้งหลายจิตฟุ้งซ่านให้รู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ใช่ว่าภิกษุทั้งหลายห้ามฟุ้งซ่านไม่ได้สอนอย่างนั้นนะ จิตฟุ้งซ่านให้รู้ว่าฟุ้งซ่านจิตสงบก็รู้ว่าสงบ จิตซึมซึมไปก็รู้ว่าซึม จิตมีความโลภก็รู้ว่ามีความโลภจิตไม่โลภก็รู้ว่าไม่โลภจิตโกรธรู้ว่าโกรธจิตไม่โกรธก็รู้ว่าไม่โกรธ รู้อย่างที่เป็น การที่รู้อย่างที่เป็นไม่ใช่เรื่องยากแต่การจะให้มันเป็นอย่างอื่นนอกจากสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่นั้นเป็นเรื่องยาก เช่นใจสงบใจฟุ้งซ่านอยากให้สงบเนี่ยยาก ใจกำลังโกรธอยู่จะสั่งบอกอย่าโกรธเนี่ยยาก แต่ถ้าโกรธแล้วรู้ว่าโกรธจะยากอะไร ให้หัดรู้หัดรู้ความรู้สึกของตัวเอง เราจะเห็นว่าความรู้สึกเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเปลี่ยนเมื่อตามองเห็นเปลี่ยนเมื่อหูได้ยินเสียงเปลี่ยนเมื่อจมูกได้กลิ่นเปลี่ยนเมื่อลิ้นกระทบรสเปลี่ยนเมื่อมีสิ่งมาสัมผัสทางกาย เช่นเรากำลังนั่งกินข้าวอยู่ตามร้าน ขายข้าวแกงอะไรเงี้ยนะนั่งอยู่มีอะไรนุ่มๆมาสีขาเราเราเป็นคนชอบหมา สัมผัสอย่างนี้รู้ว่าหมา เราก็ยิ้มหวานไปก้มลงไปจะทักทายจะให้อาหารด้วยนะหมาตัวนี้ขี้เลือดทั้งตัวเลย นี่ใจเราเปลี่ยน ทีแรกมีสิ่งมากระทบนะอย่างนี้เป็นหมาใจเราเคยชอบเรายินดีเราพอใจ พอตาเรามองเห็นนี่เป็นหมาขี้เลือดสกปรกน้ำเหลืองเยิ้มเลยแล้วมาสีเรานะ เนี่ยโทสะมันขึ้นเกลียดมันไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้อยากให้มันไปอยู่ที่อื่น เกลียดหมาไม่พอเกลียดเจ้าของร้านด้วย นะว่าปล่อยหมามาเพ่นพ่านนะเนี่ยโทสะมันขึ้น ให้รู้ว่ามีโทสะไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้มีโทสะนะใจมีความรักให้รู้ว่ารักใจมีความเกลียดให้รู้ว่าเกลียดใจมีความสุขรู้ว่าสุขใจมีความทุกข์รู้ว่าทุกข์ รู้ไปเพื่ออะไร รู้ไปเพื่อวันหนึ่งปัญญามันจะเกิด มันจะรู้ว่าความสุขก็เป็นของชั่วคราวความทุกข์ก็เป็นของชั่วคราวความดีก็เป็นของชั่วคราวความโลภความโกรธความหลงก็เป็นของชั่วคราว